ครับต้องบอกว่าสุดสุดวิชาอีกแล้วนะครับท่านผู้ชม คงขาวไซส์ใหญ่ครับ บอกเลยว่า คันนี้โค้งมาสดๆเลยฮะตัวที่สามครับ ไอ้สองพันยี่สิบสามครับผม ตัวนี้น่าจะใหญ่สุดที่เคยเจอมานะครับ แม่สุดยอด ไม่ได้ตั้งกล้องอะไรเลยนะครับ ผมเวลาโดนหงขาวทีไรนี่มันตื่นเต้นทุกทีครับท่านผู้ชม ใครไม่ตื่นเต้นอย่างผมนี่คงไม่รู้นะ ถ้าดูนะครับ สุดยอดโอ้ยหัวใจจะวาย เฮ้ย แม่ lovely lovely เลย วู้ฮู้ ไม่ระดับมืออาชีพผมเลยรับรองเลยครับว่าขาดแน่นอนเมื่อกี้โอ้โหโดดชุดใหญ่ สิบติดสิบแน่นอน วู้ฮู้ ไปแล้วครับท่านผู้ชมไปแล้วไปแล้วว้าว วู้ฮู้ สุดยอด เอาไว้มันเหนื่อยไปข้างนึงครับท่านผู้ชม อื้อหือโอ้โห ได้แรงครับ อย่าดราม่ากันนะครับผมผมบอกเลยว่าใครไม่โดนคงไม่รู้นะครับ เฮ้ยสุดยอดอ่ะโอ้ โอ้โหคันโค้งครับคันโค้ง พระเจ้า ไอ้บ้าจริงๆเลยเอ้ยของใหญ่ตลอดโอ้โห ไปแล้ว วู้ฮู้ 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 สุดยอดอ่ะเอ้ย ใครไม่อยากฟังเสียงภาคก็กดเสียงปิดเสียงก่อนนะครับ หัวใจจะวายโอ้โหย ไอ้อะไรมันใหญ่ขนาดนี้เนี่ยเอ้ย ฮู้ฮู้ เฮ้ยหมดแรงครับท่านผู้ชม เฮ้ยมันจะพาวิ่งไปเข้าหมายเดิมๆอีกแล้ว เอ้ย หัวเอ็นจริงๆเลย พระเจ้า ไม่เคยเจออะไรใหญ่อย่างนี้เลยครับท่านผู้ชม ยังไม่ ถ้าหลุดนี่ผมร้องเลยนะครับตัวนี้ครับ ผมขาวไซส์ใหญ่ ใหญ่สุดเท่าที่เคยเจอมานะครับผม บ้าจริงๆเลย บอกแล้วว่ามันต้องมีดีนะครับ ระดับมืออาชีพยังต้องร้องเลยนะฮะท่านผู้ชม ไม่มานะครับดูคันครับโอ้ย แหม่เอ้ยชาติโอ้โหย โอ้ไปแล้วว้าว ไม่ต้องทำอะไรแล้วแหละ บ้าจริง โถ่เอ้ย ประมาณแปดเก้าโลได้มึง โอ้ย เฮ้ย ใครก็ได้ช่วยปั๊มหัวใจทีเอ้ยหัวใจจะวาย ลากเรือนะครับ ลากเรือทวนน้ำเลยครับท่านผู้ชม เฮ้ยมันจะกลับไปหมายเดิม เหมือนตัวที่คลิปที่แล้วเลยครับ แหมเอ้ย มาซบจริงๆ เฮ้ยอะไรวะเนี่ย พระเจ้า อื้อหือ เฮ้ย หัวใจจะวายเอ้ย เอ้ยอะไรวะเนี่ยลากเรือเลย บ้าไปแล้ว ไอ เหลียวโกะนี่มันสุดๆจริงๆ เฮ้ย หอบ อัดตั้งนานกว่าจะได้ถ่ายวีดีโอ เฮ้ย อะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ย ยังไม่มาแล้วไม่มายังไม่มา อืม อื้อหือ มันโน้มคันแหมเอ้ย ปลายคันคูอย่างนี้เลยนะครับท่านผู้ชม เฮ้ยหนูปลาเรือวิ่งไปนู่นเร็ว โอ้โหไปแล้วแม่เอ้ย อื้อหือ มาซบจริงๆเลย อะไรวะเนี่ย เฮ้ย เวรกรรม เจอแต่ไซใหญ่ตลอด โอ้ยแม่จ้าเว้ย มาได้เลยมึงเดี๋ยวเบ็ดกูลา แหม หลุดได้ ไม่ขึ้นเลยอะไรวะ แหมเอ้ยงัดไม่ได้แล้วมัน ดอกเอ้ย มันจะพาไปเข้า ไม้เรื่อยแล้ว เจอของใหญ่เลยเอาตัวไม่ได้แล้วนี่ ตบ <laughs> ตบไปฟันร่วงไปเลยท่านผู้ชม กว่าจะเจอแม่เอ้ย ขึ้นมาตะเว้ย ทำไรอยู่แล้วเออ ดูครับนี่ผมอัดคันคู่นะครับไม่มาครับท่านผู้ชม มันติดอะไรมาทำแหล่อะไรวะเนี่ย โอ้ยดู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  หลุดได้ไหมกูร้องเลย เฮ้ยอะไรวะ มาได้เลยมึง ตั้งนานแล้ววัน เดี๋ยวสายโปโลกูขาดแหมเอ้ยขึ้นมาได้แล้ว แหม เวรกรรมไม่มา สัตว์เอ้ยขึ้นมาตา เสียวแล้วนะ แหม่ ดูว่าเรือหมุนเลยครับท่านผู้ชม ใส่ใส่สิบเลยมึง หืมมึงจะไปพลาดแก้มึงทำไมนั่นน่ะเออ ได้ตัวนี้กูกลับบ้านแล้ว ไม่นานๆเจออย่าให้ขาดอย่าให้หลุดแล้วตา เพิ่งไว้กล่องมาใหม่ๆนี่ แม่เอ้ยเสียวที่เหลือเกินนะมึงอะ ขอโทษนะครับที่ใครใช้คำไม่สุภาพแต่ว่าตอนนี้อะผมอะเยี่ยวเล็ดแล้วอะ ใครเป็นผมไม่เป็นผมคงไม่รู้ท่านผู้ชม บอกเลยว่า หัวใจจะขาดแล้วเว้ย ถอดผ้าลงได้เอาได้เนี่ยผมลงไปแล้ว อาจอย่างกับปลาเล เออมาขึ้นแต่ข้างเรือไม่ยอมขึ้นมานี่เอ้ย วิ่งแล้ว เฮ้ย สิบเอ็ดนาทีแล้วท่านผู้ชมเอามันคุ้มหน่อย ของใหญ่ของใหญ่ อะไรครับผู้ชมอะไรนี่ ว้าว ว้าว อะไรนะท่านผู้ชม นี่มันอะไรครับโอ้ย จนแค่เออ ประสาทเด็กเลยกูโอ้โหแม่งเอ้ย มาดูครับนี่อะไรครับท่านผู้ชม โอ้ย นี่เป็นอะไรครับโอ้ย พระเจ้าโอ้ วู้ฮู้ ไอ้ประสาทแดงเลยกู โอ้โห แม่งโคตรใหญ่โอ้โหสาดเอ้ยวาดอยู่ตั้งนาน โอ้ย